ครับผมสวัสดีครับผมนาย Natthawut Maprang นะครับ อันนี้ก็จะมาสรุปในหัวข้อที่ถามไปทั้งหมดนะครับว่า อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับ ปรับปรุงได้ยังไง ปรับปรุงในชีวิตประจำวันได้ยังไงนะครับผม โดยก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยว่า โควิดนั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะรุนแรงและส่งผลกระทบต่อหลายธุรกิจใช่ไหมครับ ก็ ถามคำถามโดยรวมโดยคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าการป้องกันนะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องใส่แมสครับ แมสที่ใส่ก็ต้องมีคุณภาพครับ ไม่ใส่ซ้ำนะครับ แล้วก็ ต้องอ่ามีเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ด้วยนะครับ เวลามือเวลาจับสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเข้าห้างก็ต้องสแกนวัดอุณหภูมิ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบตัวนะครับ ก็ เวลาโดยสารนะครับ อา อยากให้หลีกเลี่ยงกันนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่ถามกันที่ถามคำถามที่ผมตั้งบทสัมภาษณ์มานี่ก็ ส่วนใหญ่จะหลีกเลี่ยงการใช้ การโดยสารแบบส่วนรวมครับ เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าการใช้โดยสารแบบส่วนรวมเราไม่รู้ว่าใครติดเชื้อหรืออะไรไหม แล้วเขาฉีดวัคซีนหรือยัง แล้วเขาไปเจออะไรมาบ้าง อ่า แต่ถ้าเราไปรถของตัวเองหรือว่ารถ ส่วนรวมที่มีการรักษาความปลอดภัยในด้านของการแพร่ระบาดนี้ ก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น อย่างเช่น อ่า เรารู้ตัวเราเองว่าเราไปไหนมาบ้าง เรารู้ว่าครอบครัวเราไปไหนมาบ้าง แล้ว ติดเชื้อเราก็รู้ว่าถ้าติดเชื้อแล้วก็เพราะพวกเราเองอะไรอย่างนี้ จะได้แก้ปัญหาให้ได้ถูกจุด นะครับ แล้วก็ ไปแบบโดยสารอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกครับ เลือกในสิ่งที่แบบว่าสะดวกและ ปลอดภัยนะครับ ก็ เป็นรถไฟครับ รถไฟนี่ค่อนข้างจะสะดวกและปลอดภัย ถึงจะช้าหน่อยร้อนหน่อย แต่ก็ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ ส่วนรวมอะไรอย่างงี้ ก็เดินทางด้วยรถไฟครับ ก็จะมีการเว้นระยะห่างที่ค่อนข้างห่างและอากาศภายในรถไฟนะครับ ค่อนข้างถ่ายเทเป็นอย่างมาก ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนนะครับ รถไฟค่อนข้างที่จะไปถึงเลยทีเดียว และเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เพราะว่า ใช้เวลาในบนในการอยู่บนรถไฟนะครับ ได้พูดคุยได้อะไรกันบนรถไฟ ได้บรรยากาศธรรมชาติที่เราผ่านหลายๆจังหวัดนะครับ แล้วก็ได้เห็นวัฒนธรรมต่างๆของแต่ละชุมชนว่า ชุมชนนี้เป็นยังไงอะไรยังไง นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ